สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีเพื่อนเกษตรครับ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านนนทอง
ตำบลโคกตะเคียน
อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับนี่พาทุกท่านมาชมสวนทุเรียน
ลุง
ลุงสงวนนะครับเดี๋ยวความเป็นไปเป็นมายังไง
ครับ
แล้วก็ กว่าลุงจะได้ ต้นทุเรียนมาปลูกหรือปลูกมาเป็นลูกเป็นผล ให้เราได้ชมให้ชิมกัน นะครับ เดี๋ยวเรายังไงเราไปทำความรู้จักกับคุณลุงสงวนก่อนนะครับ สวัสดีครับลุงสงวนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำพิกัดอีกรอบหนึ่งนะครับลุงครับ
ครับผมชื่อลุงสงวนสารงามครับ
ครับผม
อยู่บ้านโนนทองหมู่7ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมพื้นที่ปลูกทุเรียนนี่กี่ไร่ครับลุงครับ
พื้นที่ปลูกทุเรียนก็ประมาณ 4-5 ไร่เพราะว่าผม ทำเป็นเกษตรผสมผสานครับ
ครับผม
ผมจัดพื้นที่ได้ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวก็ประมาณ 5-6 ไร่
ครับ
แล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ประมาณ2 ไร่ครับ
ครับผม
แล้วก็จัดพื้นที่เป็นโซนเป็นโซนครับ
เป็นสัดเป็นส่วน
เป็นสัตว์เป็นส่วนเพราะว่าผมเป็นเกษตรผสมผสาน ไม่ใช่ปลูกแต่ทุเรียนอย่างเดียวผมเลี้ยงวัวด้วยแล้วก็ ขุดบ่อปลาพอได้อยู่ได้กินนะครับตัวไหนกินได้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆถือว่าลุงสงวนเป็นแบบไหนถึงได้ปลูกทุเรียนมีลูกมี
ครับผม ครับผม
ต้นขนาดนี้
ครับ
อายุเขาได้กี่ปีเดี๋ยวผมจะบอกเนาะ
ครับผม
ก็บอกรายละเอียดบอกว่าต้นทุเรียนผมตัวนี้เข้า12 ปีครับ
12 ปี
ครับ12 ปีแต่เข้า6 ปีมันเขาก็ออก
เพิ่งจะ
หมาก
ออกลูก
ครับออกลูกออกผลให้ผมกิน
ครับผม
ช่วงนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ออกมาเรื่อยๆเนาะไม่นึกว่า
ครับ
ทุเรียนมันจะทำยาก ผมก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไปผลสุดท้ายมันก็เหลือบ้างอะไรบ้าง
ครับผม
พอเราจะเอาจริงใจครับ มันก็เริ่มจะหักตัวเราแล้วมันจะเริ่มยาก
ครับผม
แบบว่าต้นนี้เคยได้20 ลูกเราอยากได้30มันก็ไม่ได้อีก
ครับ
เพราะอากาศทุกวันมันก็ร้อนมากครับ แต่ละปีอากาศก็แปรปรวนไปมากเลย
ครับ
แต่ว่าปลูกทุเรียนมันง่ายไหมมันปลูกง่ายแต่การรักษามันก็ยากเนาะ
ครับ
ครับถ้าสมาชิก อยากลองก็ ถ้ามีน้ำมีดินพอใช้ได้ก็ปลูกเลยครับ
ครับผม
มันก็ไม่ถือว่ายากนะครับมันพอปลูกได้กิน
ครับผมแล้วดินล่ะครับลุงดินของเรา
เหมือนกับลุงเนี่ยแหละ
ที่เนี่ยเป็นดินแบบไหนครับที่
ดินของผมผมว่ามันจะออกเชิงเหนียวทรายแหละแปลว่าผมอยู่ น้ำไอเขตตามแนวชายแดนของเนาะ
ครับ
เขตเขาพนมดงรักยิงไปนู่นนะครับศรีสะเกษหมดเลย
อืม
เพราะว่าเขตกาบเชิงก็ติดแนวชายแดนผมว่าอาจจะเป็น
ครับผม
บุญวาสนาดีหน่อยหนึ่งมันมีผิวทัศน์ดีกับ
ครับผม
มันจะติดเชิงเขา
ครับผมก็คือเป็น เป็นคลองน้ำเป็นน้ำไหลผ่านตรงนี้ซึ่งเป็นอาจจะเป็นแร่ธาตุมาจากข้างบนเขาไหลมาด้วยเนาะลุงเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าน้ำนี้มันมาจากภูเขาแน่นอนครับ
ครับผม ครับผม
เขาเป็นห้วยธรรมชาติเป็นห้วยแม่ทับทัน
อืม ครับผมคือติดแม่ทับทันเลย
ต้นน้ำแม่ทับทัน ครับเขาเป็นต้นน้ำแม่ทับทัน
ครับผม ครับผมก็คือดินนั่นก็คือเป็นดินเหนียวทรายของเราธรรมดา
ครับทรายของเราธรรมดา
ครับปลูกได้
ปลูกได้ครับ
ลุงไม่ได้แต่งเติมดินเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับผมปลูกดินผมแบบไหนก็ปลูกแบบนั้นเลย
ครับผม
แต่แรกผมไม่ได้ว่าจะปลูกมันขึ้นเนาะ
ครับผม
ผมลองดู10 ต้นนี่แหละพวกต้นใหญ่ๆนี่
ครับ
เขาขึ้นดีครับขึ้นดีแน่นอน
อืม
ผมก็ไม่ได้วาดด้วยเพราะว่าช่วงนั้นเราไม่รู้เรื่องว่าจะเอาทีเอาห่าง
ครับ
กะปลูกกะปลูก
ครับผม
ปลูกแล้วก็ ออกไปทำงานไปเรื่อยๆกลับมาเขาก็ยัง ทุเรียนเราปีต่อปีเขาขึ้นดี
ครับผม
ครับ
อืม
เลยออกจากนั้นมาก็ตัดสินใจว่า เราก็ได้รับโครงการของพ่อหลวงเคยอยากได้ทำเกษตรผสมผสาน
ครับ อืม
ก็ใส่ใจเลยครับ
ครับผม
ใส่ใจแต่ว่าลุงเคยปลูกอ้อยปลูกมันไหมปลูกหมด
ครับ
ครับเลย ลองดูทุเรียน เงาะลองกองอะไรก็ออกหมดทุกอย่างครับ
ออกหมดทุกอย่างในพื้นที่ตรงนี้
ครับ ครับพื้นที่จุดนี้ออกหมด
ครับผม อืม
ครับอะโวคาโด
ในการปลูกทุเรียนนะลุง สิ่งสำคัญเริ่มต้นก่อนเราควรทำยังไงก่อนครับ
เริ่มต้นผมปลูกเนาะแต่แรกก็การศึกษาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่เคยไปถามไอ้คนที่ขาย ต้นตอให้ผม ขายลูกทุเรียนบอกว่าลุงไปถึงก็ขุดหลุมให้มันกว้าง ไอ้70หรือคูณ70 50คูณ50ถ้ากำลังเราเยอะเราก็ขุดเยอะๆนั่นแหละ
ครับ
ให้มันลึกยิ่งดีครับแล้วก็ปลูก
ขุดให้กว้างพอครับ
ให้กว้างพอ ถ้าเรามีกำลังเยอะเราขุดหลุมใหญ่ๆเลย
ครับ
แล้วก็เอาพวกเศษขยะพวกใบไม้แบบอะไรเรามาใส่ไปเรื่อยๆปุ๋ยคอก
ครับผม
เรามัก แล้วก็ใส่ใส่ใส่แล้วก็เอาดินถม
อืม
พอถมได้พอจำนวนว่าเรากะว่าจะปลูก ไม่ใช่ว่าเราใส่ปุ๋ยเราไปปลูก ติดกับปุ๋ยเลยตายนะครับ
ครับผม
เราต้องเอาดินของเราดินที่พื้นดินเราขุดใส่มาเรื่อยๆ
ครับผม
ปุ๋ยทับไปทับมาจน เราวางบอกว่าจะปลูกได้แล้ว แล้วก็เจาะปลูกเลยง่ายๆเอง
อืมก็คือจากนั้นเราก็ดูแลรักษาไป
นั่นแหละครับ
ครับผมแล้วต่อขั้นตอนตอนที่เขามีดอกนะครับลุงใช้วิธีไหนที่การดูแลเขา
ไอตอนที่มีดอกนะครับเราก็ลุ้นอยู่ว่าเพราะช่วงนั้นแมลงมันจะมาเยอะ
ครับ
ครับถ้าเป็นดอกบานแล้วมันจะมาเยอะจริงๆเพราะว่าเกสรของเขามันจะออกหวาน
ครับ
หวานมากเราทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าจะปล่อยว่าเราจะปล่อยยาปล่อยอะไรก็ กลัวอันตรายแบบว่าดอกเขาจะร่วง
ครับ
เราต้องปล่อยให้เขาติดก่อนนะครับติดแบบว่ามันจะออกหางแย้เหมือนกับ ลูกมะเขือพวงถึงเราจะปล่อยสารได้นิดๆหน่อยๆ
อืม ครับผม
ก็ปล่อยบ้างอยู่แต่ว่าเราปล่อยนิดหน่อยนึง
ครับผม
ถ้าปล่อยแรงปั๊บมันจะร้อนครับแบบทุเรียนนี่เขาไม่ชอบร้อนครับ
อืม ครับผม
ถ้าร้อนแล้วเอาเลยแหละ
ครับผม
เลยบอกสมาชิกทุกคนถ้าอยากปลูกทุเรียนปลูกได้ไหมถ้าดินเราได้แถว บุรีรัมย์เนี่ยเหมือนว่าจะได้เยอะนะตามผมดูเขาว่าอำเภอ
ครับ
ไพศวรรค์หรืออะไรวะ
โนนสุวรรณ
เออโนนสวรรค์เนาะ
โนนสุวรรณดอนอารางนี่ใช่ไหมครับ
เออเขาว่าเยอะครับเยอะ
อืม ครับครับ
เขาว่าคนละ100 ไร่คนละ50 ไร่
ครับผมสามารถปลูกได้
แต่ละสวน ปลูกได้ครับ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ตามตะเข็บตามแนวชายแดน
ครับผม
หรือว่าจะออกแถวหนองจีนางรองมันก็ปลูกได้เหมือนกัน
ครับผม
ดินมันจะขึ้นเป็นหย่อมๆเพราะว่าแถวนั้นก็จะเป็นภูเขาไฟเหมือนกันแหละ
ครับผม ครับผมแล้วลุง หลังจากที่เขาเริ่มมีลูกมีอะไรแล้วคือเราต้องเก็บไว้ลูกทั้งหมดหรือว่าต้องเด็ดทิ้งอะไรครับ
ไอ้ช่วงที่ออกเยอะๆผมก็เด็ดทิ้งบ้างอยู่เพราะว่ารู้ว่าเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วเราจะไปเด็ดเลย
อืม ครับ
ยิ่งเด็ดยิ่งร่วง
ครับ
ถ้าเด็ดมากมันจะเหลือน้อยครับ
ครับผม
ก็ว่าสมมุติว่าต้นนี้เราอยากได้ของเขาอยากให้ เขาอยู่ประมาณ30ถ้าเกิน50ไป เราก็ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาจะหลุดเองครับหลุดเอง
ครับ อืม ครับผม
ถ้าเป็น100 200น่ะใช่อยู่เราก็เด็ดช่วยเขา
ครับผม แล้วนี่ อันนี้เดือนไหนที่เราสามารถเก็บกินได้ลุงคือเขาจะสุกให้เราได้กิน
อีกประมาณ2
อ่า
เดือนมัน
อีกประมาณ2 เดือนใช่ไหมครับ
นี่มันเข้าเดือนอะไร
อืม
ไอ้เมษาก็ยังไม่สิ้นเนาะ
เมษาพฤษภามิถุนา
นั่นแหละครับ
ประมาณมิถุนาเนาะ
ครับ
อืมมีคนจองหมดหรือยังครับลุงนี่มีคน
ได้กิน ตามที่ เคย กระแสออกมาเขาก็อยากจองทุกคนแหละเนาะ
ครับ
แต่ผมว่าไม่รู้ว่ามันจะติดเยอะติดน้อยผมก็ยังรับปากไม่ได้แต่ว่าปล่อยจองนั่นก็ไม่อยากปล่อยจองแบบว่า
อืม ครับ
ถ้าเราใส่ใจกันก็ขอเบอร์โทรกันไปมาหน่อยถ้ามันพอได้เราก็โทรให้เขาเอาไปเลย
ครับ ครับผม
มันจะง่าย
อืม
กลัวว่ามันติดน้อยเกิดเขาจองมาเขาก็เสียใจเนาะ
ครับผม
ถ้าเขาบอกว่าลุง อยากขอจองได้ไหมเดี๋ยวให้เบอร์โทรถ้าผมได้ผมก็คิดว่าคนคนนี้เขาเคยโทรมาอยู่
อืม ครับ
ถ้าเอาแน่นอนเราก็โทรไปหาเขาก็บอกว่าได้กี่ลูกกี่ลูก
ครับผม
เพราะว่าอากาศมันไม่แน่นอนอ่ะดูแล้วมันร่วงเยอะ
อืมครับผม แล้วลุงขาย ในราคาเท่ากับชาวบ้านทั่วไปหรือว่าขายเป็นกรณีพิเศษ
ถ้าเป็น ทุเรียนผมเนาะถ้าเป็นไซส์เบอร์1สวย
ครับ
ผมขาย180ถ้าลองลงมาก็105
ครับผม
106
อืม
101ก็มี
ครับผมแล้วแต่ไซส์
แล้วแต่รุ่น
แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ความสวยเนาะ
ครับความสวยฟูสวย
ครับผม อืม
เราไม่ใช่ว่าตัดเลย108มันไม่ใช่
ครับผม
ถ้าสวยจริงใช่อยู่ครับ108เพราะว่าลดให้ไม่ได้เพราะว่าลูกมันสวยเนื้อเยอะครับ
ครับผม อืมแล้วรสชาติลุงเคยเทียบกับของ ศรีสะเกษเคยเทียบกับของจันทบุรีเทียบกับระยองอะไรเนี่ยเขามีความรสชาติที่
ไอ
แตกต่างกันไหมครับ
ตัวนี้ผมว่าเนาะของผมมันไม่ใช่ทุเรียนเศรษฐกิจเพราะว่ามันเป็นทุเรียนพื้นบ้านมันน้อยมากผมก็
ครับ พื้นบ้านชาวบ้านเราเนาะ ครับ
ต้องให้มันแก่จัด
ครับ
ผมบอกว่าถ้าไม่ ถ้าจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ตัดให้เขาไปแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าลุง
ครับ
ทุเรียนของลุงเนี่ยทานได้สบาย
ครับ
อร่อย
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
อืม
แต่ผมว่าจะดีกว่าพวกเพื่อนๆเขาเป็น ศรีสะเกษจันทร์ก็มันก็ไม่เชิงเนาะ
ครับ
เราก็บอกว่าถ้าคนกินก็ตอบรับมาว่า
โอเค
โอเค
ครับ
เราก็บอกว่าใช้ได้อยู่
อืม
ถ้าลูกไหนมันอ่อนเขาก็โอเคไม่ได้เพราะว่าเนื้อมันยังเยะ
ครับ ครับผม
เละๆเนาะ
ครับผม
นี่แหละและทุเรียนมันก็ยังไม่หลายต้นไม่ใช่ทุเรียนเศรษฐกิจเราจะตัดไปวันละตัน2 ตัน เราจนว่า110 วัน 120 วันถึงผมจะตัด
ครับ อื
มันแก่จัดมากเลยครับ
มครับแกก็คือให้สุกคาต้นไปเลย
ครับ
ครับ
อร่อยมากเลย
ถึงวันนั้นคือใครอยากได้ก็คือส่งไปถึงมือคือแกะกินได้เลย
ครับแกะกินได้เลย
ครับผม
ถ้าเราจะเอามาบ่มมาอะไรก็ บ่มได้วันหนึ่งก็สุก2 วันก็สุก
ครับผม
ถ้าเป็น ทุเรียนเรายังเข้า 70% วัน2 วันมันไม่สุกนะครับ
ครับผม
มันต้อง5 วัน10 วัน
อืม
หรือเขาขายไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
บอกง่ายๆไป
เดี๋ยวผมถามอีกรอบหนึ่งลุง
ครับ
ระบบน้ำ
ระบบน้ำถ้าเป็นน้ำบ่อบาดาลเราต้องมีบ่อพักเนาะ
ระบบน้ำเราจะจัดวางเข้าแบบไหนครับ ครับผม
ถ้าเป็นน้ำธรรมชาติน้ำเขื่อนน้ำอ่างผมก็ปล่อยมาใส่บ่อผมนั่นแหละ
อืม
ปล่อยมาผมก็มีปั๊มดูดมาเลย
ครับสปริงเกอร์
สปริงเกอร์
สำคัญไหมครับสปริงเกอร์
สำคัญครับแต่ตัวนี้มันไม่ไหวแล้วมันจะผุอีกแล้วนี่ผมจะเปลี่ยนทุกปีเลย
อืม คือจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เพราะว่าอากาศมันร้อนมันก็ผุพังเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ใช่ว่าสปริงเกอร์นี้เราจะใช้ได้ประมาณ5 ปี6 ปีมันไม่ได้
อืม
อยากใช้ได้ก็2 ปี
ครับ
1 ปีแล้วก็เปลี่ยน
ความห่างจากต้นนะที่ติดสปริงเกอร์ล่ะลุง
คงห่างจากต้นติดสปริงเกอร์ ถ้าเป็นทุเรียนใหญ่เหมือนผมเนาะ
ครับ
ก็ต้องเอาห่างบ้างก็ได้เพราะว่าเรา
อืม
มีน้ำที่มาช่วยอยู่ไม่ใช่แต่รอแต่สปริงเกอร์นี่มันไม่ไหว
ครับ ครับผม
ถ้าเป็นมีลูกขนาดนี้เราต้องอัดน้ำเต็มที่เลย
ครับผมอืม
เราใส่สายมาเลยครับดูด
ครับ ครับ
ยิงใส่เหมือนกันช่วยเขาเพราะว่าอากาศมันร้อนมากแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้
ครับผม ครับผม
ถ้าเป็นน้ำปล่อยๆ ผมว่าอาจจะร่วงเยอะอยู่
ครับผม
เพราะว่าอากาศช่วงนี้เราก็รู้ทุกคน
อืม
วิ่งเข้าวิ่งออก
ครับผมแล้วลุงจุดเริ่มต้นคือลุงมาปลูก10 ต้น
ครับ10 ต้น
แต่ตอนนี้ขยายไปเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ขยายไปไอ้ตัวเล็กก็ประมาณเกือบจะ100 ต้นแหละครับ
เกือบจะ100 ต้นแล้ว
ครับ100 ต้นได้
ก็ภายก็เริ่มติดลูกแล้วแต่เขาร่วง
เขาเริ่มติดลูกแล้วไอ้ต้น5 ปี6 ปี
อืม
ก็มีนะแต่ปีนี้มันไม่ได้อะไรเลยครับแดดมันร้อน
ครับผม ครับผม
บอกว่าสมาชิกทุกคนถ้าดู ใน YouTube ไว้ในดูในเขต ผมว่าก็รู้อยู่ว่าแดดปีนี้มันร้อนจริงๆครับ
ครับผมอืมต้องทำใจเนาะ
ถ้ามันติดจริงๆอ่ะผมว่าได้อยู่ประมาณ2 ตัน
ครับผม
ดูแล้วมันขึ้นไปแล้วเพราะว่า
อืม
ต้นเล็กก็ประมาณ10 กว่าต้นติดเยอะ
ครับผม
พอแดดออกมาเรียบร้อยหมด
อื
มันเอาไม่อยู่แล้ว
ม ครับผม
แล้วก็ ดินฟ้าอากาศเนาะ
ครับผม แล้ว ลุงลุงอยากแนะนำไหมอยากให้ เกษตรกร ชาวบ้านเราอะลองปลูกทุเรียนเนี่ยทุเรียน อยากให้ปลูกไหมเอาง่าย
ก็อยากให้ปลูกทุกท่านทุกคนแหละครับเพราะว่าทุเรียนถ้าเรากลัวแต่ว่า
ครับ
มันยากเนาะ
ครับ
เห็นแต่คนก็บอกว่ามันปลูกแล้วมันรักษายากมันก็ใช่ครับถ้าเราใส่ใจ เหมือนกับผมก็เริ่มจะวิ่งเข้า ครึ่งคนไปแล้วครับ60ขึ้นแล้ว
ครับผม
มันก็ไม่ได้ยากหรอกผมปลูกแค่อายุ50เอง
ครับผม อืม
ผมก็ได้กินไปแล้วแต่ว่าเราก็ใส่ใจบ้างอะไรบ้าง
ครับผม ครับผม
บางคนบอกว่ามันจะไหวไม่รู้ไหว ถ้าเราดินเราได้น้ำได้ ได้แน่นอนครับ
ครับผม
มันก็อยู่ที่พื้นดินด้วย กับน้ำ
อืม ครับ
กับแดดนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าอีสานบ้านเรามันแดดร้อน
ครับ
เราก็ต้องช่วยเขาไปพยุง ตัวไปเรื่อยๆวันสักวันมันก็ได้
ครับผมอืม
จะบอกสมาชิกบอกว่าถ้าอยากลองแต่ผมเป็นเกษตรผสมผสาน ถ้าเป็นเกษตรแบบผมอาจจะเหนื่อยมากอยู่เพราะว่าผมมันต้องเลี้ยงวัวด้วย เลี้ยงแบบทุกอย่างมาอยู่ในพื้นที่จุดนี้หมด
อืม
ครับ เราต้องวิ่งเข้าวิ่งออก
ครับผม
คนก็กำลังไม่พอแบบว่าลูกก็แบ่งกันทำมาหากิน
ครับผม
ครับ
ครับ เดี๋ยวถามอีกครับลุง จุดแรกตอนที่ทุเรียนอ่ะ เขาให้ลูกแล้วได้กินอ่ะลุงมีความภูมิใจขนาดไหนที่ได้กินลูกทุเรียนที่เราปลูกเองเนี่ยครับ
ครับเริ่มแรกเนาะ ผมก็ไม่นึกว่า ทุเรียนจะออกลูกได้เพราะว่ามันเป็นอีสานแท้แน่นอน
ครับ
มันเป็นอีสานแห้งแล้ง พอดีวันนั้นผมมาตอนกลางคืน ผมไม่เคยเห็นดอกทุเรียน
ครับ
มันจะเป็นพวงครับต้นนี้จะติดประมาณ 5-6 ลูก
อืม
แต่เริ่มแรกผมเห็นดอกทุเรียนก็ไปบอกแม่บ้านบอกว่ายาย
อืม
ทุเรียนเรามันเป็นแบบไหนคือเหมือนกับดอกมันแหละ
อืม
เขาก็มาดูทุกคนว่าดอกอยู่
อืม
ต้นนั้นก็ดอกต้นนี้ก็ดอกมันดอกทุกต้นนะครับแต่มันติดไม่เยอะหรอก
อืม ครับ
เริ่มแรกมันให้ต้นนี้ 5-6 ลูกต้นนั้น
ครับ
5-6 ลูกทุกต้นเขาจะได้หมดลูกสวยครับ
ครับ อืม ครับ
ผมก็ไม่ได้ใส่ใจเขาเขาให้น้ำนานๆครั้งหนึ่ง
ครับ
พอดีผมก็ว่าอู้ทุเรียนผมออกลูกมันมีคนเขามา ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนผมก็ยังไม่รู้ว่า YouTube เนาะเขาออก
ครับ
YouTube ไปคนก็แตกมาเลย
<laughs>
ก็ว่าทุเรียนลุงสงวนอำเภอกาบเชิง
อืม ครับ
จุดนี้ก็ยินข่าวไปถึงเจ้านายพวกท่านนายอำเภออะไรเขาก็ออกมาปึ๊บ
อืม
แถวดงรักยังไม่มีนะครับช่วงนั้น
ครับ
เพราะของผมมันได้12-13 ปีแล้ว
อืม
แถวดงรักเขาเพิ่งจะมีอยู่แต่มันมีน้อย
ครับ
จะต้นสองต้นแหละแต่ทุกวันมันเป็นทุเรียนเศรษฐกิจแล้วครับดงรัก
ครับผมอืม
100 ไร่50 ไร่เขามีหมดแล้ว
ครับผม
แต่ออกจากนั้นมาเขาก็วิ่งมาดูผมนั่นแหละมาดูตัวอย่างว่าเย้มัน
ครับ
แกปลูกได้จริงๆ
ครับ
พอนี้ก็ ข่าวถึงผู้ว่าอะไรหมดผมก็ตกใจ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้กระจายไปทั่วแล้ว
กระจายไปทั่วเราก็ตกใจว่าพวก
กระจายอืม จุดเริ่มต้นก็คือน่าจะเป็นลุงที่เริ่มปลูกก่อนเขา
ครับ ครับ
ครับผมอืม
เลยเราก็ตกใจว่าผู้ว่าท่านนายอำเภอมาเราจะต้อนรับแกแบบไหนเนาะ ท่านอย่ามานี่เรากลัวนะนี่เริ่มจากกลัว เพราะว่าเราปลูกทุเรียนไม่ได้จะนึกว่าจะให้มันมีลูก
ครับ
จนโด่งดังมีข่าวช่อง7ช่อง8อะไรเขาก็มาเนาะ
ครับ
เราก็บอกว่าอ่ะเขามาก็ไม่เป็นไร เราก็พูดตามภาษาเรานั่นแหละ
ครับ
ครับเพราะว่าเราปลูกเพื่ออยู่เพื่อกินให้ลูกหลานได้กิน
ครับ
พอผลสุดท้ายคนก็ว่าเสริมไปเลยถ้ามันได้ก็ได้ไปแค่100 ต้นลุงก็อยู่ได้แหละ
ครับผม
เลย
อืม
ขึ้นปลูกไปอีกมันก็พอได้บอกว่าพอได้อยู่
ครับผม
แต่เงินง่ายครับขายง่าย
ครับ อืม
ถ้าปลูกทุเรียน
ครับผมถ้าปลูกติดก็ง่ายเนาะ
ปลูกมันปลู กมันปลูกอ้อยต้องขนให้เขา
ครับผม
ตัวนี้เขามาขนเอาเอง
ครับผมอืม
ถ้าสมาชิกดูลูกหลานดูก็ปลูกไปเลยครับ
ครับผม
รักษาไปก็ได้ปั๊บก็ได้เลยอะไรเงินเขา
ครับผมลูกแรกลุงครับลูกแรกที่ลุงปลูกแล้วได้กินน่ะ มันมีความตื้นตันสำหรับตัวเองไหมมันมีความรู้สึกยังไงว่าเอ้ยเรากินได้กินทุเรียนลูกที่เราปลูกเอง
ก็ ครับ
แล้วเรามีความแบบว่าเฮ้ยการครั้งหนึ่งเราอยากปลูกทุเรียนกินเองแล้วได้กินน่ะ มันมีความรู้สึกยังไงครับตอนนั้น
ก็ มันมีความรู้สึกตั้นอกตั้นใจมาคนมันมาเยอะจริงๆเนาะ
ครับ
คนก็มาดูเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกับว่าวาสนาของเรามันไม่ได้อยู่ขนาดนี้ด้วยปลูกทุเรียนออกลูก
ครับ
ท่านผู้ว่าท่านก็มาเขาก็ พูดเรื่องไอ้ประวัติของเราเกิดมา
ครับ
สอบเรื่องประวัติพวกข่าวทุกข่าวอะไร
ครับผม
เขาอยากรู้ประวัติลุงมาแบบไหนอยู่แบบไหนถึงได้ปลูกทุเรียนออกลูกอย่างนี้อย่างนั้น เราก็น้ำตาหล่นเลยช่วงนั้นว่ามันตอบไม่ถูกเนาะคนมันเยอะ
<chuckles> ครับ ครับผม
คนนี้ก็จะ นักข่าวทุกคนเขาอยากได้ข่าวทุกคน
ครับ
เราก็ว่าโอ้ดีใจมากครับผมดีใจจริงๆ
ครับ
ไม่รู้ว่าผมมาแบบไหนถึงปลูกทุเรียนออกลูกได้
ครับ
แต่ว่าจะ ให้ว่าเขาไม่ออกลูกเนี่ยมันไม่ใช่มันออกลูกทุกต้นแหละครับ
ครับ
แต่เราต้องใส่ใจบ้างนิดๆหน่อยๆ เราก็เริ่มมีกำลังใจครับเริ่มกำลังใจกดดันขึ้นมาเรื่อยๆเราปลูกไปเรื่อยๆก็ขึ้น
อืม ครับผม อืม ครับผม
ต้นนี้ก็สวยต้นนั้นก็ตายแล้วไม่ว่าเดี๋ยวเรามาแซมใหม่ได้ครับได้
ครับผมอืม
แต่ว่ามีกำลังใจดีไหม ที่เราปลูกทุเรียนได้กินมีครับ
ครับ
เพราะชาวบ้านเขาดูแล้วก็ดูในสาย ก็พวกนักข่าวเขตเราเนาะเขตสุรินทร์
ครับ
เขาก็มาถ่ายข่าวเขาก็ออกเขตไป
อืม
คนเขาก็ดูเขาก็บอกว่าอ้าว ก็ลุงสงวนนี่ แต่ละปีเขาก็มาออกทุกปีครับ
ครับผม ทุกปีไม่ธรรมดาเนาะ
ครับไม่ธรรมดา
ก็เหมือนเราที่ผมเห็นบริเวณรอบๆของลุงก็คือเหมือน ยกเขาเรียกว่ายกพื้นดินของจังหวัดจันทร์มาไว้เลยเนาะ
ครับ
ก็มีทั้งลองกอง
ครับมีลองกอง
มีทั้งเงาะ
มีตะเงาะ
อะโวคาโดก็มีเนาะ
อะโวคาโดก็มี
อืมเห็นก็
ก็ต้นมังคุดก็มีครับ
ครับ กล้วยหอมกล้วยอะไรมีหมดเนาะลุงเนาะ
ต้นมังคุดก็ ครับมีหมด
แล้วก็ร่มรื่นด้วยเนาะลุงเนาะ
ครับ
ครับผมนี่โอ้สวนคุณลุงครับลุงสงวน
ลุงสงวนสารงามครับแต่เบอร์โทรก็อยู่ในเต็นท์ละผมจำไม่ได้ก็นายก็ไปถ่ายเอาก็ติดถ้าใครก็
นะครับ ครับผม ครับผม ครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณลุงมากๆนะครับผมที่ให้ความรู้ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ